เวลา 6 ทุ่มนิดๆของวันที่ 15 มิถุนายน 2562 ที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครคณะตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 ตำรวจจราจรตำรวจท้องที่สน.บางซื่อสน.โคกรามกำลังเจ้าหน้าที่ชุดแท็กติกกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจจราจรและสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.ได้ร่วมกันแถลงข่าวผลการจับกุมแอดมินเพจที่ชักชวนกันแข่งรถในทางสาธารณะตามหมายจับกวดขันตรวจค้นร้านจำหน่ายท่อไอเสียไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมตรวจรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ที่มีท่อไอเสียดังระดับเกินกว่ากฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดเอาไว้ห้ามดังเกิน 95 เดซิเบลตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะเก็บตัวอย่าง DNA และจับกุมเด็กเยาวชนที่ออกมาร่วมกันมั่วสุมยึดมอเตอร์ไซค์ที่ฝ่าฝืนประกาศคำสั่งกฎหมายตามจุดต่างๆเพื่อเตรียมแข่งขันรถกันในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล 2ด้านตำรวจก็บอกว่ากวดขันป้องกันการแข่งขันในทางสาธารณะเป็นไปตามคำสั่งของคสช.ที่ 22/2558 มาตรการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการแข่งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ในทางสาธารณะพลตำรวจเอกรุ่งโรจน์แสงครามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการซึ่งผลการปฏิบัติก็สามารถตรวจยึดมอเตอร์ไซค์ตรวจสอบ 68 คันพบผู้กระทำความผิด 77 คนแบ่งเป็นอายุเกิน 18 ปี 49 คน เยาวชน 17-19 ปี 28 คนนอกจากนี้สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมสมอ.ก็ลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจนครบาล 2 ที่รับซ่อมเสริมแต่งดัดแปลงรถมอเตอร์ไซค์จำนวน 39 ร้านค้ายึดท่อไอเสียมาได้เพื่อตรวจสอบ 12 รายการในส่วนของท่อไอเสียนั้นหากตรวจสอบแล้วพบว่าผิดกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดีกับร้านค้าที่จำหน่ายนั้นทั้งนี้มีการตรวจท่อไอเสียรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ 75 คันปรากฏว่ามี 35 คันเสียงดังเกินมาตรฐานเสียงดังเกินที่กำหนดเอาไว้ส่วนนี้ก็ตรวจยึดเอาไว้และพักการใช้รถเป็นเวลา 30 วันเพื่อให้เจ้าของนำไปปรับปรุงแก้ไขหากมีการแก้ไขวัดแล้วไม่เกิน 95 เดซิเบลก็จะยกเลิกคำสั่งพักใช้รถและปรับเจ้าของรถเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทจากนั้นก็จะให้นำรถกลับไปใช้ต่อหลังเสร็จสิ้นการแถลงข่าวเจ้าหน้าที่จากสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติกรมควบคุมมลพิษก็นำเครื่องตรวจวัดเสียงไปทำการตรวจวัดรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อดูคาติมอนสเตอร์ 795 โดยมีการเร่งเครื่องให้ผู้สื่อข่าวดูเร่งเครื่องไปที่ 125 รอบ 2 ครั้ง และผลก็ปรากฏว่าค่าเฉลี่ยของเสียงจากมอเตอร์ไซค์ดูคาติมอนสเตอร์คันดังกล่าวนั่นอยู่ที่ระดับ 118 เดซิเบล เกินที่หูคนปกติจะฟังเสียงได้ คือมันแรงไป มาตรฐานของกฎหมายก็คือ 95 เดซิเบลเท่านั้น
ทั้งสองครั้งต้องแตกต่างกันไม่เกิน 2 เดซิเบล A ครับ คันนี้ก็คือที่ตรวจวัดมาที่ด่านได้ก็คือเสียงดัง 118 เดซิเบล A ทางกรมควบคุมมลพิษก็คือออกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะ 30 วัน คือภายใน 30 วันต้องไปปรับปรุงแก้ไข
วันนี้77 คน เป็นเยาวชน 28 คน นะครับ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่นี่อายุก็อยู่ในช่วงของวัยรุ่นนะครับ ส่วนใหญ่ก็ 20 กว่า 49 คน นะครับ ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ทั้งหมด นะฮะ68 คัน อยู่ด้านหลัง ทางสื่อมวลชนนะครับ ในช่วงกลางวันก็ร่วมกับทางสมอเนี่ยตรวจร้าน ขาย แล้วก็ซ่อมรถแต่งรถต่างๆ ในพื้นที่บกน.2ทั้งหมด 39 ร้านนะครับ ได้ตรวจยึดท่อเสียไว้ตรวจสอบ 12 รายการ หากพบว่า ผิดกฎหมายเช่นไม่มีผิดมาตรฐานมอก.อะไรต่างๆเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ